สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาเตรียมแปลงผักนะครับ เอาไว้ปลูกผักเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาเตรียมแปลงกัน อันนี้คือดินหมักนะครับ ดินหมัก ดินหมักขี้ควายเนาะ อายุเขาก็ใช้ใช้ได้แล้วนะครับ เกือบเดือนแล้วตัวนี้ ปกติแล้วผมจะให้มันครบเดือนแต่มันไม่ถึงเนาะ ใช้ก่อน กระถางนี้ ไอ้กระถางที่ครบเดือนแล้วผมก็เตรียมแปลงไว้ก่อนแล้วนะครับ ทำก่อน อ่า หมุนกล้องกันครับนิดนึงเหมือนเดิมครับ ก็จะใช้ดินหมักนะครับ ใช้ดินหมักสองกระถางเนาะ สองต่อหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ก็จะใช้ปุ๋ยหมักเราหนึ่งส่วนนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยหมักครับ ร่วนซุยดีเลยนะครับ ใช้ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินหมักนะครับ ก็จะเตรียมแปลงแบบนี้นะครับ ทำใช้อยู่บ่อยๆเราก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เราก็จะมาเตรียมใส่กระถางเลยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนมาทางนี้นิดนึง นี่คือ กระถาง กระถางที่เอาไว้ปลูกนะครับ กระถางที่เตรียมแปลงไว้นะครับ นี่ครับ ก้นกระถางก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นตะข่ายนะครับ ผมก็จะลองด้วย กากมะพร้าวครับ นี่ครับกากมะพร้าวที่แช่น้ำไว้ สองสามน้ำนะครับ นะครับจนน้ำ เขาเริ่มใสเวลาเราบีบ น้ำสีน้ำตาลจะออก เขาจะบอกว่าใน น้ำมะพร้าวไอใน กากมะพร้าวนี่ก็จะมีสารที่เป็น ทำให้รากพืชไม่ชอบนะครับ สารอะไรอะสารแทนนินหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ครับก็ลองแบบนี้ ท่านผู้ชมมี เป็นฟางเป็นอะไรเนี่ยก็ลองได้เลยนะครับ ผมก็จะตัก ตักไปเลยครับตักไปใส่เลยตักย้ายเมื่อกี้เป็น กระถางที่ผสมเนาะอยู่ข้างๆกันเนี่ยนะครับ เลื่อนเข้ามาก่อน อ๋อ อันนี้ เลื่อนเข้ามาใกล้ๆครับ ใส่ไปเลย จะทำอย่างนี้ไว้ได้หลายกระถางนะครับ เตรียมแปลงไว้ ตอนที่ใส่ ไอ้นี่ดินนะครับถ้าเรามีปูนขาวก็จะ ใส่ได้เลยนะครับ ปูนเป็นปูนขาวโดโลไมต์ครับ ไม่ใช่ปูนขาวก่อสร้างนะคนละอย่างนะครับ ผมก็ มีเหมือนกันแต่ว่าผมจะ เทน้ำลดราดดีกว่า จะผสมก็ได้นะครับ ก็จะพอดีเลยครับ ปุ๋ยกับ ดินหมักของเราสามกระถาง ปุ๋ยหนึ่ง ดินหมักสอง มันก็จะพอดีเลยครับ พอดีกระถางที่เตรียมไว้เนาะ เนี่ยเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็จะหา อันนี้มา ปิดนะครับ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่อันนั้นอันถัดไปนะครับ นี่ครับกระถางที่ผมทำไว้เรียบร้อยนะทำไว้ก่อนครับ นี่ทำเสร็จแล้วนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะหาอะไรมาคลุมนะครับ ผมมีฟางเนาะผมก็จะใช้ฟางนะครับ ท่านผู้ชมมี อะไรคลุมก็ คลุมได้เลยนะครับ นี่ครับฟาง ฟาง จากเกี่ยวข้าวเอากลับ กลับบ้านก็เอามาด้วย ยังไม่ได้ตัดเลย เดี๋ยวผมก็จะใช้มีดตัดเนาะ ใช้มีดมาตัดใช้กรรไกรมาสับ นะครับก็จะคุม หน้าดินเขาไว้เนาะให้เขามีความชุ่มชื้น ก็แบบนี้เลยนะครับ คุมไว้แล้วก็ เดี๋ยวเอาน้ำมาลด นี่ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จก่อนแป๊บนึงนะครับ คั่นรายการไว้ก่อน ครับตัดกลับมาเนาะนี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ใช้ฟางเนาะ ผมใช้ฟางคลุม เมื่อกี้ตัดให้เรียบร้อยก่อน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำจุลินทรีย์มาลดละ และก็จะรอ อ่ากล้าผักของเราที่จะมาปลูกเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเตรียมไว้ครับ เตรียมแปลง ผมก็จะทยอยทยอยเตรียม ให้เสร็จนะครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับใส่กระแป้งประมาณนี้ น้ำก็เกือบเต็ม บัวรดน้ำนี่เนาะ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่เลยครับ เขย่าหน่อย ใส่ไปหนึ่งแก้ว ครับประมาณแก้วนี้ก็ประมาณสองร้อย ซีซีนั่นนะใส่แบบ พอดีครับใส่เยอะไปก็ไม่ดี ก็จะใช้รดลาดเลยนะครับอ่าไม้อยู่ไหน เดี๋ยว อ๋อไม้ไม่มีใส่นี้ ไปเลย ประมาณนี้ ก็จะลดลาดเลยนะครับ นี่ครับ จะเตรียมแปลงไว้ก่อน รอ ต้นกล้านะครับ กล้าผักค่อยเอามาปลูก นี่ครับ หน้าดินจะไม่แห้งจะมีความชุ่มชื้น พอดีก็ เวลาเอามาปลูกก็ดินก็จะเซ็ตตัวพอดีเนาะ อันนี้ทำเรียงเรียงไว้ กันตรงแบบนี้นะครับ ถ้าเสร็จหรือเนื้อที่ไม่พอผมก็จะ ย้ายลงมาข้างล่างนะครับ นี่ก็คะน้า เตรียมแปลงเสร็จแล้วครับ เตรียมแปลงไว้ปลูกผักนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็จะมาปลูกผักกันเนาะ ครับ สวัสดีครับ